ครับพี่น้องครับวันนี้อยู่กับผมนะครับครูเปานะครับ เช่นเคยนะครับ ทำนานแล้วนะครับที่เราไม่ได้อัพ คลิปลง YouTube นะครับ วันนี้ก็ถือว่าครูเปานะครับ มาพบปะกับพี่น้องนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้ก็มากับเจ้า LN 106เนี่ยนะครับ อยู่ข้างหลังผมนี่แหละครับ นะก็เดี๋ยววันนี้ให้รีวิวให้พี่น้องชมนะครับ เป็นการเปิดหัวม้วนเนาะนะครับ ก็เป็น LN 106ครับ LN 106นะครับคันนี้เป็นรถนำเข้านะครับจากญี่ปุ่นนะครับ ทั้งคันนะครับ ส่วน รายละเอียดอะไรยังไงนะครับ ก็ติดตามชมนะครับ หลายท่านบอกว่า รีวิวไปขายหรือเปล่านะครับ ก็บอกก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไม่ใช่รีวิวการขายนะครับ เอาให้ท่านได้ชมก่อนนะครับ ส่วนวิธีการดูแท้เทียมอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปนะครับ ผมก็จะมาเล่าให้พี่น้องฟังนะครับว่า คนที่ ตามหาหรือว่า คนที่เล่นเจ้า LN 106เนี้ยนะครับ อยากมีครอบครองนะครับ อยากมีไว้ใช้งานนะครับ ขับเท่ขับหล่อนะครับ เขามีวิธีดูอย่างไรนะครับ ถึงจะได้รถ LN 106แบบ เต็ม steam นะครับ แล้วก็ตรงกับเงินนะครับ ในกระเป๋าที่เรา จ่ายไปนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ก็จะมาบรรยายให้ท่านได้ชมนะครับ วันนี้ก็ เอาภาพรวมของรถผมนะครับ มาให้ทุกท่านได้ ชมก่อนนะครับนะมีหลายๆท่านนะครับ เข้ามาเป็น กดติดตามไว้แล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ท่านที่ ยังไม่ได้ติดตามรับชมนะครับ ก็รับชมได้นะครับ สำหรับผมนะครับครูเปานะครับ ก็มีกิจกรรมนะครับ มีรถมาครับมารีวิวนะครับ ให้ท่านนะครับ เป็นรถ สายลุยยุค 90 นะครับ ไม่ว่าจะเป็น LN 106 นะครับอันนี้เป็น ตำนานนะครับกรมป่าไม้นะครับ แล้วก็ พวกรถวิบากนะครับ หลายท่านบอกว่ารีวิวขายหรือเปล่านะครับ ก็เรียนทุกท่านว่าตอนนี้ยังไม่ได้ขายนะครับนะคลิปนี้ยังไม่ได้ขายนะครับ นะส่วนคลิป <laughs> ต่อไปไม่แน่นะครับ ก็ ฝากติดตามผลงานนะครับเดี๋ยววันหลังนะครับ จะรีวิวให้ท่านดูว่า แท้เทียมอะไรยังไงนะครับ เป็นยังไงนะครับสำหรับเจ้า LN 106 แล้วก็ ตัวในตำนานนะครับได้หลายตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น MTX 125R นะครับ แล้วก็ XR 250 บาจานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะมาบรรยายให้ท่าน นะครับถ้าท่านชอบ แนวลุยแนวอะไรยุค 90 นะครับ ก็ฝากติดตามครูเปาด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวพบกันนะครับ คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ